สวัสดีครับ คุณแว่น มาพอบันกับบรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮาครับ มื้อนี้มา มาบ้านยายพาคินครับ บรรยากาศครับบรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮา
ฟังเสียงในบ้านเบิ่งครับ
<laughs> ลุงไปไหนเนี่ย ลุง บรรยากาศบ้านๆครับ เปิดเพลงฟัง เปิดเพลงฟังตอนเย็นๆครับ ลมกำลังเย็นดีเลยครับพี่น้อง ต้นยูคาครับ ลุงเล่ากำลังปลูก ปลูกเป็นแถวไปเลย ปลาครับ ได้ยินได้
อยากแซ่บๆต้องเอาไปตำ
แบบมุนเลย โอ้ตัวเดียวมันบ่ลุงเนี่ย
ตัวเดียวเลย
ปลาเนื้อไหม
เอาออกบ่เบิดเด้อนี่จงไว้ถ่าย แอนกระดูกน้ำมาสั่น
ไก่ตัวใหญ่เติบอยู่ เอ้าปลานี่ขนาดเลย
เมื่อกี้นี่มันก็ไปเบิ่งหมอลำบ้านหนองสะแบงเซ้ยเลย
ไปเอาผู้ใด
ไปซาเล้งไปกับเขาไอ้ไผเขาไอ้นี้แหม ที่แรกว่าสิไปเพราะว่าเตรียมว่าสิไปโอ้หมดอารมณ์เลย
เอาอันนี้หนังมันติลุง
แม่น
ว่างใดนะ
ฮะ
หนังว่างใดคือ
บ้านบ้านเฮาโอ้
ได้ใหญ่แท้
ยศูนย์
หนังไอ้
อื้อศูนย์
คือเป็นขากับ
ทำไมไม่ศูนย์สองเก้าศูนย์เก้า
หูนี่
อืม
สองอยู่ข้างหลังเหรอพ่อใหญ่ ค่ะ
แน่บ่น้องน้องมารอพี่ชายคือเก่าฮักสองเฮาอย่าให้พี่มาให้ขึ้นตอนตังสิเมืองเดิม เสียเมืองเดิม
บุญทำไมลอยให้จนย้อนขอไว้พรให้เจ้าแรงเศร้าให้ดาผัว ตัดบัวยังตัดไม่ขาดมันโลกประหลาดอยู่ในหัวใจเมื่อทยาผัวมาวันไหน ได้ยกตัวพี่ให้ครอบครองสางเอ่ย
อืมให้เจ้าตัง
ลูกหลานจะเอาตังค์
อ่าเอ้ยมามาญาบุกมาญาเฒ่าญาเฒ่า
แล้วไม่จับ จับเขียนจับเขียน
ญาเฒ่าผูกให้เด้อเออเออให้ มาบ้านปู่บ้านย่าก็จะให้ย่าห้องแม่ลูก
มาลูก
บ่หายบ่ห้องดอก
วันนี้มาเด้อปู่ มาบ้านมาเฮียนปู่ย่า ให้เจ้าห้องเจ้าให้เด้อให้รับให้นอนเด้อที่นี่เด้อ
ค่
เด้อลูก
บัดนี้นะเจ้า
ะ
เด้อคำคูณเด้อลูกเด้อ
สิอยู่น้ำข่อยบัด
ค่
เออแน่ห้องใช่เอาตัว
ได้บ่ข่อยสิอยู่ได้บ่บัดนี้
เอ้ย
ให้คำ
ย้าไปอีก
ให้คำให้คูณตัว
โอ้ย
ขอโทษครับ
อุ้มไปพุ่นก็ได้ดอกเจ้าสิมาหยัง
มาแต่ก็ไปบ่ได้เด้
นั่งโลดแม่นั่งโลด
นั่งโลดนั่งโลดแต่ลุกขึ้นลุกบ่ได้เนี่ย
บ่ลูกคอยอุ้มลูกก็ได้ดอก
ถึกเล็ก ถึกเล็ก
คอยก็นั่งคือ้เจ้านี่แหละ
โอ ย
ถ้าสิอุ้มไปพุ่นดอก
อุ้มเอา
โอ้ยหนัง
อยากให้อันอัน รุดมือ เอาเอาเดี๋ยวมัดก่อนมัดมัด
บ่ทันมัดจิแม่
บ่
บ่เตรียมมาพร้อมเนาะ
ให้เขาให้ช่องให้เช่าเด้อมาบ้านย่าเขาเด้
หลายเอ้ยลูกหลายจะหายจะห้องได้ลูกคำคูณ
อ ให้ย่าห้องเด้อให้รับให้นอนเด้อมันลมเด้อแม่มันลมมันสิบ่อยู่
เรื่องง่ายๆได้ลูก เรื่องง่ายๆได้ลูก
โอ้
เลี้ยง
หลานเอ
ยบ่ต้องใส่
ง่ายๆ
้ย
เงิน
เด้อ
ใช้
ก็ได้ดอก
ให้ลูกกู
เลี้ยงง่ายๆเด้อให้ลูก
เออเป็นให้ลูกกูให้
โอ
ให้เต้า
ลูก้กู
ยหน่อยพอเลย
อืม เด้อลูก
หาแม่อืม
หลานก็ได้เด้อ
อืม
ให้ช่วงให้เศร้าซะ
ดีเช้าให้ดีงามบัดนี้ลูก
อืมเกย
หายามแม่ใหญ่พ่อใหญ่แล้วยามตาจวดแล้ว
ให้เลี้ยงง่ายง่ายง่ายโตเด้อลูกเด้อเป็นเจ้าเป็นนายเด้
เออเป็นเจ้าเป็นนายน้ำเพิ่น
อ เด้อเบิ่งพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่นี่เบิ่งแม่ส้นแม่ตาเด้อ
เบิ่งเออเออ เบิ่งตัว
เออเบิ่งจ้ะ นี่เบิ่งจ้ะเบิ่งกัน
เอาแล้วเปล่าได้กี่
เออ
อันนั้นว่า มีได้บ่เพราะว่าแม่ใหญ่น้อยเอามาให้ข่อยอยู่ข่อยละไปใจกับตาหมากแต่ยันมันดำ
อืม
มันดำ
หลาย เรียนเก่งๆเด้อใหญ่ไวๆ
เรียนเก่งๆนะลูกใหญ่ไวๆ
เออเออ
เป็นเด็ก
เออ
ดี
เป็นเด็กดี
นี่ เออ
บอกนอนสอนง่ายเด้อหล่ะเด้อใหญ่ไว้
เอ อคำคุณเขาเด้อลูกเด้อ
คำคุณ
มาอยู่น้ำเขา
แขวจะฮ้อน
หาบ้านปู่เฒ่าย่าเฒ่า
ก็
จะจะอัน
ให้
อย่าเขียวยาเด้อหล่ะ
แขวยากินเขาลูกหลานจะแขวยาเด้อยาจิรำคาญลูก
ให้เศร้าซะ
อืม
อืม
เรื่องง่ายๆเออเออยาจิว่าเบิ่งได้อลูก
<laughs> ย่าที่บ่เลี้ยงบ่เบิ่งได้อว่าติให้หลายว่าติ
<laughs> พ่ออยู่บ้านผู้เดียวเด้บัดนี้
มีแต่ย่าที่ให้นำแหล้ว
<laughs> หลานเรียนเก่งๆเด้อใหญ่ไวๆค้ำคูณ
ให้ค้ำคูณเขาเด้อลูก
ครับ
ให้เลี้ยงให้ เลี้ยงให้ใหญ่ไวๆให้เป็นคนดี ให้เรียนหนังสือเก่ง
เอามันเส้นใหญ่เอาน้อยๆก็ได้ดอก
เป็นเจ้านายเอ้ยเส้นใหญ่แหละมันยังค่อยได้โดนมาออกมา
บอนแต่ผัดผูกแล้ว ผูกให้แม่เขา
ให้หนูติ
อืมจ้าเด้ออีหลาเด้อเอาผูกคนเดียว
อืม เอาซ้อนกันเถอะ
เอาผูกไปผูกไม้ก็ได้ดอก
เอาคนละข้างก็ได้
เอาคนละข้างแม่
เด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อแบบขับรถกันตลอดปลอดภัยเด้องานการเจริญรุ่งเรืองเด้อลูกเด้อ
อยู่ดีมีแห้งดีล่ะเด้อความเจ็บอย่าได้ก็ ให้ลูกหลานเจริญเจริญเด้อลูก
สุขกายสุขใจปีใหม่มาแล้วก็
โอ้โอ้โอ้
ครับ
ให้ สุขกายสุขใจเด้อลูกเด้อการงาน
เด
โอ้
เลย้
อคำคุณให้
อืม
โอ้โอ้โอ้
เจริญ
อืมอย่าเลื่อนรุ่งเรืองไป
ทำมาค้าขึ้นให้เจริญเจริญ
ทำไมก็คือ งานการก็จะให้ขาดตกบกพร่องให้เขาได้
โอ้ยอย่าให้ห้องลูกหลานจะห้อง
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงปู่เลี้ยง
อย่างพ่ออย่างยาอย่างปู่อย่างยานั่นล่ะ
มานายมาแม่ ยา ยายปู่
เออ
สิไปอยู่ดอกบ่มา
ได้ชวนได้ชวนพระใหญ่มาสันดิคุณพระใหญ่นั่งอยู่
อยู่กระดำดี
เออ
อืมอยู่น้ำดำดุดุ
อืม เออ
ดังกะโค้มปะลุงกิมว่ะ
เออลุงกิมแท้ๆแหละเนาะ
โอ้ยหมูดังคมเนาะ
มันเสียให้
เนาะ
อืมอืมเบิ่งผู้หนึ่งก็แล้วผู้หนึ่ง
เออเออลุงกิมมันแหละลุงกิมแหละนี่เนาะ
ไม่ไปกินหรอก
ไปติ
ไปหาวัดถึงก็
เอา
ไปหาวัดถึงที่ขึ้นเลยดิ
ไปตอดนะออกมาอยู่ไปบุญมันตามันจีเหลียงให้มันกินรถลูก
ว่าเห็นไอ้เอกหรือ
จะไปซ่าหมอเด้อจะไปซ่าหมอเด้อ
ตาเหลียงอุ้มอุ้ม เขาบ่ให้กินสามเดือนสี่เดือนก็บ่กินน้ำตาเหลียงปานนี้หยังในไอ้เอก
เหนื่อย อืม
อืม
เขาให้กินไปคุ้มให้ลูกอีติ๊กนี่มึงป้อนมันรถเด้อติ๊กเอ้ย
อันไหนมันก็สิทอน้ำอยู่
มันบ่ทอน้ำเด้อจะจะ ก็ยังว่าถามแรกสร้างเนาะ
บ้านปะนางไก่กระเติกคัก
เออไกลกับพ่อไกล
ก็เลยสะดุ้งเลย
ไกลก็พอไกล
ตื่นไกลเลยดีเหนียวดิ
อ๋อ พัดลมน้อย
อืมพัดลมน้อยหนูเอ
นะ พัดลมกับบ่หัวซ่าแล้วมันไหวแล้ว
อ
อยากนอนแล้วมั้งบ่
บ่แม่นดอกมันลมบ้านเนาะมันลม
มันอยากนอนอยู่นี่ไผแต่มันนอนบ่หลับ
มันลมมันลม
อยู่นี่สิบ่นอนได้อยู่บ่
บ้านยายไพ่มันนอนได้อยู่
ไปนอนเคียงหมูอยู่
เออ
มันบ่อัน
เออ
เขา
คักนะ
เฉียด
เมียนเฮียนไว้รอแล้ว
อืม
อยู่เคียงหมู
อืม เออ
ไปนอนเสียงหมู
เออ อันข้าวเหนียวหนึ่งมาให้อันพ่อหวดพ่อเซียวมาหนึ่งหลาย
นี่นอน้องหัวใจล้นคือพอแต่คนเคยให้แรงใจ ลำบ่ได้เอา
งามตา มีคนยืนเดียวได้มือนี้ทักทายถ่ายรูปบ่เป็นท่าใจบ่มั แม่นคือสีแต้มผาพ่อไม่มักง่ายแต่นอใจอายบทความหมายคือหมอกคือแสงความหักความแพงนั่นลาลอยค้างใจ ภาพเป็นสีสามพันปีบ่เลือนหายแต่ใจคนบ่ทันทนก็เปลี่ยนไปเบิ่งคิ้วโค้งจำลาวไข่น้ำตาไหลลงยาวยาว ลมหนาวตำหัวใจตึงลมหนาวตำหัวใจตึงและความคิดถึงก็ดึงอ้ายบ่อยู่ทั้งคู่มันปวดเจ้าเจ้าหนาวห้องตื่นให้ดันคนกอดกันให้โลกบ่รู้เก็บกินคู่เซลฟี่หวานฉ่ำใจใจดำช่างทำลงได้ คนเห็นค่าปานใด เจ็บหลายเด้อ ลมวอยวอยใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวเบิ่งลำคองควัดโค้งไหลลงยาวๆยันคือหัวใจผู้บ่าวยันคือหัวใจผู้บ่าวบ่ฮักสาวลาวแล้วไปแย่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงมีงานดองกับสาวลาวเบาไทยลำโขงเลยสิมาควางใจ กันเส้นได้ละสาวลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจ สอง เฮา ลมพัดพัดตอง ลัดตามคลองผู้ลานผู้รี ดังมา วี วี น้องรอพี่ที่ผู้ยอดรวยสาวสีเมืองใหม่ น้ำตาไหล ลงแก้มย้วยย้วยวอนปู่ย่าตำดนช่วยให้อายอวย หัวใจ คืนมา
บ้านเฮา happy ตลอด
ครับ
เสียงกาเว้าเว้าวอ ใจหำหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวง น้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีเก่า นัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกกา รำเพื่อหาเหมือนวาจา
แดนเซอร์ซาเล้ง
มองดูฟ้าภูเขานกใหญ่น้องมานังไห้หวนพอคะนึงสันตึงตึงไม่ป่าพนาวันไอ้บ้านหัวใจอุ้มโคงลงคอยก่อนใหญ่ย่างหาสองไอายแนมไอายบ่เห็น เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบรินลง คิดหอดเด้ห้อยกอดเคยบรรจง โอบแขนนวลอนงเดินดูดงพงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อหล่อรวย ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอุกไหลเด้ความหักมาล้มตาวย้อนผู้บ่าวเขมมาลาใจ ดำอายบ่จำเลยบ่สัญญา นัดน้องมาครบรอบหนึ่งปี อายเอ้ยสร้างมามีซีรี สายลมวีวีน้องนี่ยังเฝ้ารอคอย พ่ออยากปล่อยเอิญหงเอิญหาว่าจะ ตกหัวใจไหลแน่น้ำนองต้องอีตองดังมาไว้ไว้ว่าละว่าละไว้ไว้ใจม้อยละแม่น ในใจ ผู้ใดน้อร้องเสียงสูงลาตามดงตามป่าตามดอยตามภูเขาลอกผาผู้แก้มละลายขึ้นมาให้อ่อน มากอดหอมแก้มอ่อนๆมากอดหอมแก้มอ่อนๆให้คนอ่อนสอนอายเคยดอน สายลมตนผู้ดังตามสายลมตนผู้ดังตามกำผู้ขามมันไอโนนังเสียงเอินสั่งน้ำลมเยินเยินเยินเยอะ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 ก็เยินเยอะเยินเยินเยินเยอะเยินเยอะเยินเยินยินเอินแน่บ่นอน้องมารอพี่ชายคือเก่าฮักสองเฮาอย่าให้เพมาคืน มาทางที่เมืองเด้อ ที่เมืองเด้อ
ขอบคุณหลายๆนะ
ครับ
อาชู